ค่ะวันนี้
ครับ
มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างคะแฟนๆ USER มาเต็มเลยเนี่ย
ครับก็เรียกได้ว่าพวกเราก็ห่างหายจากแฟนๆ USER ไปพอส่
ใช
มควรนะครับที่เราแบบไม่ได้มาออกอีเวนต์ได้มาเจอหน้าเจอตากันก็อาจจะคิดว่า USER หลายๆคนก็น่าจะคิดถึงพวกเรานะครับพวกเราก็คิดถึง USER เช่นกันครับก็ขอบคุณทางสัตสีด้วยนะครับผมที่เอ็นดูพวกเรา PROXIE นะครับทำให้พวกเราได้มาเจอกับทุกคนวันนี้แถมได้มาร่วมกิจกรรมดีๆ
วันนี้อากาศแบบว่าร้อนมากแต่ว่า PROXIE ก็คือขนเพลงมาเต้นแบบมากเลยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับผม ก็พวกเราก็ยังคงเต้นสะบัดเหมือนเดิมนะครับต่อให้อากาศข้างนอกจะร้อนแค่ไหนและคุณอยากว่าอะไรนะ
ใช่
ก็ก็คืออะไรเราร้อนเราร้อนกว่า
เปล่าครับจะบอกว่า ใช่เราแบบ
เราร้อนกว่า
ร้อน
ร้อน
แต่ว่าเราก็สู้เต็มที่อยู่ดีนี่คือ
แต่เราก็ต้องเราสู้มันปะ
อารมณ์
<laughs>
เราสู้มันครับผม
เราสู้มัน
สู้สู้ความมันครับผม
ไม่เราเราสู้แล้ว USER สู้มากๆนะครับวันนี้ก็
ใช
ใช่ขอบคุณ
แบบว่า
่
มากนะครับ
แล้วก็น่ารักกันมากๆหลายๆคนก็นั่งตามแบบระเบียบกันดีครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับแล้วหลายๆคนก็แบบร้อนก็อย่าลืมกลับไปปลอบประโลมผิวด้วยครับผม
นั่นแหละนะครับ
อ่ะวันนี้ก็คือพี่พี่พี่การกับพี่คิมนะคะ ก็คือยังเป็นนักขายมือทองอยู่เหมือนเดิมยังไงคะ skill ตรงนี้ฝึกอะไรยังไงมาบ้าง
คุณพ่อ
ไม่แต่คือจริงๆหลังๆน้องๆก็เริ่มเริ่มแบบว่าเรียนรู้แล้วนะฮะเริ่มขายเก่งเหมือนผมแล้วครับ
จริงๆอ่ะ
ใครใครใครจะเป็นทายาทพี่การคะเรื่องเนี้ยเรื่องขายของเนี่ย
จริงๆ จริงๆห้าคน
ผมว่าต่อไปเดี๋ยวห้าคนที่เดี๋ยวจะตามไปเองครับ
จริงครับห้าคนเอาหน้าออกกันก็คนไหนก็ได้แล้วครับหลังๆ
ก็คือแสดงว่าปีนี้ก็คือเราจะกวาดพรีเซนเตอร์อีกหลายชิ้นเลยนะถ้าขายเก่งขนาดนี้
ก็ถ้าเป็นไปได้พวกเรายินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับตอนนี้ยังมีอะไรเหลือว่างในตัวพวกเราเยอะมากๆเลยนะครับผม
ยินดีอย่างยิ่งครับ
จริงครับ
สามารถเข้าได้เลยครับ
จริงครับ
อ่ะให้อ่าน้องคิมลองขายหน่อยดีกว่า
ครับ
ลองขายวงเราหน่อยซิ
ก็สำหรับวง Proxie นะครับผมก็เป็นวงน้องใหม่ไฟแรงนะครับเพิ่งเดบิวต์มาได้ครบหนึ่งขวบเองครับก็อยากจะฝากพี่ๆผู้ใหญ่นะครับผมใจดีนะครับ Proxie ขายได้ทุกอย่างครับผมสากกระเบือยันเรือรบครับขอบคุณมากครับ
รับงานทั่วราชอาณาจักรไทยด้วยครับ
รับงานช่วยราชอาณาจักรครับผมทั้งในประเทศและต่างประเทศก็เช่นกันนะครับ
งานบวชก็รับนะฮะ
วันนี้วันนี้วันนี้คือเรา USER ประกาศ USER ที่ครบหนึ่งปีเหรอคะ
ใช
ใช่ครับ
อ่
่
ผมเป็นวันนี้เลยครับ
าเป็นยังไงบ้างคะ USER อยู่กับเราครบหนึ่งปีแล้ว
อ่า
วันนี้ถือเป็นวันเกิดของ USER ครับผมก็ซึ่งกว่าจะได้ชื่อ
วันเกิดของ USER
USER มาพวกเราก็แบบว่าระดมความคิดมาเยอะแยะมากมาย
เกือบหนึ่งเดือนเนาะตอนนั้นระดมความคิดนานมาก
อ่า
ครับผมใช่ แต่ว่าสุดท้าย
กว่าจะผ่านกว่าจะผ่านทีซ็อกมาได้
ใช่กว่าจะผ่าน Proxie ที่ซองอนี้มาก็
ไวรัส
ไวรัส
ก็มี
อองลี
เอาเรียกว่าสู้เรา USER คือสู้มาก
น้อง USER คือ
สู้ครับ
กว่าจะได้มา USER นี้แล้ววันนี้เราจะมีอะไรเป็นพิเศษให้แฟนๆบ้างไหมคะครบหนึ่งปี
สู้มากครับ
อืม
USER รออยู่
ไอ้ยคุณยิ้มยังไงองลียังไง
เออองลียังไงเนี่ยเอาแล้ว
คุณยิ้มหวานนะ
หรือว่าเตรียมไว้แล้วหรือเปล่า
ซึ่งเชื่อว่าสิ่งที่พิเศษกับพวกเรา Proxie เนี่ย USER ต้องตั้งตารอคอยแน่ๆเพราะพวกเรายังรอคอยเลยนั่นก็คืออัลบั้มของเรา
อุ้ยเอาแล้ว
เอา
อ๋อ
จะปล่อยอัลบั้มวันนี้เลยเหรอ
อ่าภายใน
ยังครับ
ยังครับยังครับยัง
ห้า
<laughs>
ครับอาจจะเร็วไปนิดนึงครับ
สี่
อ๋อ
แต่รอให้ติดตามครับผมไม่นานไม่นานเกินรอแน่ครับ
ใช่ครับฝากอยากให้ทุกคนติดตามดีกว่าครับ
อ่าแสดงว่าอัลบั้มนี้คือจะเป็นของขวัญให้ USER
ใช่ครับผม
อ่ะถามหน่อยเอาละ
เออจริง
เลิกลากเราเนอร์อองลียังไงโลก
สะดุ้งสะดุ้งน้องผมสะดุ้งนิดนึง
โดนดึงอยู่เหรอโดนดึงอยู่แล้วอองลีอยากจะบ บอกอะไรหรือเปล่า
ก็มีอย่างที่พี่กันบอกครับอัลบั้ม
อัลบั้มมา
อัลบั้ม
อ่า
รอติดตามนะครับ
อ่าอ่ะ วิกเตอร์สบตาพี่ล่าสุดยังไงคะพระเอก เอ็ม วี
เอ
อ๋อครับผม
อ
คุยไร
คุณคุยคุยได้คุยคุย
คุยคุย คุย คุยคุย
เออ
คุย ครับ
อ๋อเนี่ยได้คุยฮะได้คุย
<laughs> ครับผมก็สนุกมากๆเลยครับคือเหมือนแบบผมไม่เคย ถ่าย เอ็ม วี หรือถ่ายคอนเทนต์ที่แบบ กึ่งๆเท่อะครับมันจะน่ารักตลอดเลยครับซึ่งมันก็เป็นประสบการณ์ใหม่แล้วสนุกมากๆเลยครับเป็นแบบ
อ่า อ่า
ผีหลอกอะไรครับสนุก
แสดงว่า ตอนนี้เท่าไหร่นะคะกี่ขวบแล้วนะคะ
สิบแปดครับ
สิบแปดต้องรอยี่สิบเข้าโชกุนก่อนหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้คือน่ารักแล้วมาเท่ใช่ป่ะแต่ของโชกุนนี่เขาน่ารักแล้วไปเซ็กซี่นะ
โอ้เซ็กซี่โอ้ย
อุ้ยแล้วถ้าวิกเตอร์เซ็กซี่ทุกคนจะไหวไหมครับเนี่ย
เออ
อุ้ย
ไม่เอาไม่เอาเออไม่เอาไม่เอาไม่ไหว
ไม่เอาเอาไม่เอา
USER ไม่น่ารอดนะลูก <laughs> อ่ะ โอเคถามนิดนึงเอ่อหนังของเราเนอะจะลง Netflix แล้วเป็นยังไงบ้างคะเตรียมรอดูหรือว่าฝากให้เป็นแฟนติดตามยังไงบ้างเอ่ย
ครับผมก็ภาพยนตร์ของเรานะครับ My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อนนะครับก็จะเข้าในวันที่สองมิถุนายนนี้นะครับผมทาง Netflix นะครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามแล้วกันครับสำหรับใครที่พลาดตอนที่ฉายภาพยนตร์ไปไม่เป็นไรนะครับก็สามารถดูช่วงเวลาที่ทุกคนว่างจากงานหรือว่างจากเลิกเรียนได้เลยนะครับก็ฝากภาพยนตร์ดีๆน่ารักสดใสวัยรุ่นที่เกี่ยวกับเด็กนักเรียนแล้วกันครับผมที่มีความฝันแล้วก็รักในเสียงดนตรีแล้วก็มีความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนเข้ามาเกี่ยวข้องครับก็อยากให้ทุกคนรับชมกันเยอะๆครับ
พูดเหมือนคุณโรดเลย
เขายังจำเป็นอะไรนะน้องหมาได้ไหมอ่ะสองคนนี้ยังไงคะ
ไม่ต้องต้องเกริ่นก่อนว่าทุกคนอาจจะงงว่าใครเป็นคนเล่นนะครับ
เฮ้ย
อ่ะเล่นเป็นใครก่อนเล่นเป็นใคร
เล่นเป็นใครดีกว่าอย่างนี้เล่นเป็นใคร
หน้าตาจะ หน้าตาจะเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
อาจจะเปลี่ยนไป
อ่ะงั้นลองบอก character ตัวละคร
อ่ะ
ครับ
ก่อนนะ
ไม่คุณจะบอกคุณคุณจะบอกว่าคุณคุณหล่อขึ้นเหรอคะ
อุ้ยพูดหล่อขึ้นนะครับ
แน่นอน
โอ้ขอบคุณครับ
<laughs>
อ่ะ
คุณนะครับโชกุนเปาวลีชัยชนะนะครับ
โอ้โห
โอเคอ่ะ
Proxy จากวง Proxie นะครับ
โอ้โหอ่ะอีก
โอเคอ่ะ
ในเรื่องของ My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อนนะครับรับบทเป็นต่อเต่าจากต่อตะวันนะครับผมก็เป็นตะวันครับผมเป็นอ่าคนอ่าอะไรนะ
อ่า คนแบบว่า
ผมสั้นๆนะโอ้ยสั้นๆนะ
อ่าผมหน้าม้าเตอร์
หน้ามาเตอร์ๆหน่อยนะครับก็ฝากไปดูด้วยนะครับ
น่ารักน่ารัก
ครับผมผมอองลีออสการ์เวิร์วัตราเศรษฐ์นะครับ จาก Proxie นะครับผมแล้วก็มาจากเอ่อ Dreamer Society นะครับ
จำได้ไหม
ก็มีบริษัทอ่าประธานบริษัทเป็นพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์นะครับ ไปแล้วก็เล่นเป็นเอ่อเซกินะครับ
ฮะ
เฮ้ยเป็นโฮป
ใช่
เป็นโฮปครับผม
ไม่รู้
ก็เป็นเอ่อนักเรียนที่เล่นกีตาร์คลาสสิกครับผมก็รอติดตามได้ใน My Tempo นะครับ
ค่ะให้อีกคนหนึ่งค่ะ
อ๋อ
เซกิตัวจริงมาแล้วครับ
เอ๊ะไซกิตัวจริง
ก็เล่นเล่นเป็นนักเรียนที่แบบว่าเล่นกีตาร์มากับโฮปครับแต่ว่าจะเกิด conflict เจออะไรก็ต้องตามไปดูกันในหนังครับ
แบบ
ครับผมผมเล่นบทเป็นนิกครับ
นิก
ฮาติกฮะ
นิก
นิกนิก
นิกอ๋อ
นิก
นิกนิก
นิก
นิกครับผมแต่ในในในหนังอาจจะไม่มีบทพูดแต่ว่าต้องดูต้องรอดูซีรีส์ครับ
อ่าของคนนี้อีกนะพี่เข้าให้พี่แต่จะให้คุณครูก่อน
อะไร
คุณครูคุณครูอ๋อคุณครูคุณครู
อ่าอ่าอีกสองอีกสอง
อ๋อคุณครู
บอกหน่อยก็ได้
ใครครูครับผมเป็นนักเรียน
เออ
โอ้โหนักเรียนขายาวเชียว
นักเรียนที่จบมาแล้วไง
ไม่เป็นนักเรียนฝึกหัดครูครูฝึกหัดอ่า
เป็นนักเรียนฝึกสอนใช่เป็นครูฝึกสอนครับผมก็ผมเอ่อคิมปณธรจิรศาสตร์นะครับรับบทเป็นครูหว่องครับ
เอาแค่นี้เลยเหรอ
ครูหว่องฮะก็มีนิสัยน่ารักเป็นกันเองครับ friendly ฮะ
อ่ะ เอาแค่นี้เลย
เรามาถึงครูที่
พระเอกตัวจริงอ่ะ
พระเอกตัวจริง
ไม่ไม่จริงเลยครับไม่จริงฮะก็ผมกันรัชนนท์เรือนเพชรนะครับในเรื่องรับบทเป็นครูโรจน์นะครับก็จริงๆหน้าที่ของผมคือคอยสอนนักเรียนครับแต่ว่าหลักๆผมจะเป็นคนปลุกปั้นแล้วกันแล้วก็คอยดูแลโฮปกับเซกิเป็นหลักครับผมที่ทำให้เขาเล่นเป็นกีตาร์ที่เป็นแบบว่าดูโอด้วยกันอะไรเงี้ยครับผมซึ่งก็เป็นคุณครูที่ พยายามจะช่วยเหลือนักเรียนทุกคนเท่าที่ทำได้ครับก็อยากให้ดูติดตามแล้วกันนะครับว่าในเรื่องจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเหตุการณ์จะมีสนุกๆหรือมีความเครียดความเศร้ายังไงก็อย่าลืมรับชมใน My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อนด้วยนะครับ
และในส่วนของซีรีส์นะคะแฟนๆเขายังรอคอยอยู่ยังไงบ้างเอ่ย
เอ่อส่วนในเรื่องของซีรีส์อยากจะให้รอติดตาม
ใช่ฮะ
กันต่อก่อนแล้วกันนะครับพวกเรา Proxie เองก็ตื่นเต้นที่จะรอชมเหมือนกันนะครับยังไงก็เดี๋ยวถ้ามีรายละเอียดอะไรอัปเดตขึ้นหน้าเดี๋ยวเราจะอ่าจะให้ทาง
ก็รออยู่
Official แจ้งทุกๆคนอีกทีครับ
พี่ถามพี่ถามหน่อยสิความสำเร็จของ Proxie ตอนนี้เนี่ยเออพี่ติ๊กเขาว่ายังไงบ้างพี่ติ๊กเขาแบบว่าว่ายังไงบ้างที่แบบว่าเรามาถึงจุดนี้กันได้
เอ่อก็จริงๆเราก็ได้คุยกับพี่ติ๊กกันตลอดเลยนะครับจริงๆพี่ติ๊กก็ขอบคุณพวกเราทุกคนด้วยครับผมที่เป็นเหมือนตัวแทนของพี่ติ๊กแล้วกันนะครับที่ช่วยกันสร้างความฝันทั้งของเราเองและของพี่ติ๊กเนี่ยให้แบบว่าไปได้อีกระดับหนึ่งแล้วกันนะครับแต่ยังขอไม่พูดว่าตอนนี้พวกเราประสบความสำเร็จแล้วแล้วกันนะครับเรียกได้ว่าเป็นแค่จุดเริ่มต้นหรือว่าเป็นก้าวหนึ่งก้าวแล้วกันครับที่พวกเราค่อยๆเดินไปข้างหน้าเพิ่มมากขึ้นแต่พี่ติ๊กก็ยังบอกเสมอครับว่าหนทางข้างหน้ายังอีกยาวไกลนะครับเรายังมีเป้าหมายในอนาคตที่เราตั้งตารอไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบการที่ออกไปทำงานสู่ต่างประเทศหรือว่าการที่เราได้ร่วมงานกับพี่ศิลปินต่างๆในอนาคตหรือถ้าในอนาคตอาจจะมีคอนเสิร์ตของตัวเองหรือได้มีโปรเจกต์อะไรต่างๆเกิดขึ้นอีกมากมายก็อยากจะขอขอบคุณทุกแรงสนับสนุนที่ผ่านมาด้วยครับที่เป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งพี่ๆสื่อมวลชนทั้งผู้ใหญ่ของเราทีมงานของเราแล้วก็
เป็นเป็นแค่จุดเริ่มต้น
user ของทุกเอ่อ user ของพวกเราทุกคนด้วยนะครับยังไงก็ขอให้ติดตามผลงานของพวกเราแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันครับพี่ติ๊กและพวกเราก็ภูมิใจในตัวทุกคนมากๆครับ
โอเคนะคะโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ